ดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ หลังจากที่เดินทางกันมาจากเมืองยโส มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดอุดรนะครับมื้อแลงเปิดทำการแสดงกันที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดร คุณยายปวงเพิ่นพามายาม พ่อฮัก แม่แพงเพิ่น นะครับโดนๆเทื่อเพิ่นว่าได้ผ่านมาทางนี้ ก็เลยแวะเข้ามายาม คุณพ่อเพิ่นสะก่อนว่าซั่น ก็ถือโอกาสนี้มา เก็บภาพบรรยากาศ เพื่อสิเก็บไปฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับผู้เพิ่นติดตามช่องคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL หรือ ช่องของอสุขุมนะครับ สุขุมมิหารช่องไม้ช่องส้นตัว อ่ากล้องก็เต้นอยู่คือเก่านี่แหละพี่น้องของผู้เฒ่ากับพ่อปานนี่แหละเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นกำลังออกห่วงครับ อยู่สบายอยู่กลางทงงามเข่ากระได กล้วยอ้อยสอยปีก็มีครบนะครับ ครับผม กำลังไปครับกำลังไปคุณยายปวงเพิ่นมาเห็นพ่อเห็นแม่เพิ่นแล้วเพิ่นดีอกดีใจเฝ้าแล่นไปเกี่ยวข้าวซอยกัน <laughs> สมความคิดฮอดอยู่นี่คือบรรยากาศบ้านทงบ้านนาเฮานะครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านทงบ้านนาเฮาโอ้สุดยอดเลย น่าอยู่น่าเศร้าร่มรื่นนะครับ ได้แล้วฤดูกาลเกี่ยวข้าวมาฮอดแล้วนะครับ หลังจากที่ปักดำมาสองสามเดือนที่ผ่านมา ตาฟ้าตาฝนอยู่วันนี้ออกหมากออกห่วงแล้ว หอดย่ำได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง มันเบิดไปแล้วครับภาพบรรยากาศเราเก่า ใส่แห้งคนเกี่ยว เกี่ยวข้าวเจียวน้ำ <laughs> เกี่ยวข้าวเจียวน้ำ ซึ่งมือนี้ใส่ตั้งแต่รถนะครับเกี่ยว แห้งคนเกี่ยวนี่ส่วนมากหน่อยแล้วนะครับหน่อยแล้วหน่อยลง นี่เป็นฟอนเขาเพิ่นนะครับ เขาเพิ่น บรรยากาศ สมัยตะกี้ตะก่อนนะครับ เกี่ยวเขาลงแขกกัน กินข้าวกินปลาร่วมกันซุมื้อนี้ ข้าวเจียวไฟเจียวมันส่วนมากก็ใส่รถเกี่ยว ส่วนมากก็ใส่รถเกี่ยว โอ้เขาสมางามแต่พี่น้อง เขางามคักเขางามคัก นั่นเขาเขาเจ้าของเขาเหนียวแล้วแม่นี่ อ๋อเขาเหนียวเนาะ โอ้เขาเหนียวกลางส่วนมากใส่แต่ใส่ เฮ็ดเขากลางแล้วซุมื้อนี่เขาใหญ่บ่ทันกิน โอ้เขาเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่พี่น้อง คุณยายปวงลุยเลยครับมื้อนี้เอาเลยเฮา ไม่เกี่ยวเขาโอ้ย
มาโดนแล้ว
ฝีมือชาวไร่ชาวนา นี่แหละสุดยอดลูกชาวนาครับนี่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 
เอาอยู่
นี่ เกี่ยวเหลือบ่พอ
เหลืออยู่
ไหนล่ะอยู่ไสล่ะ น้องออสุขุมจะเกี่ยวเขาพี่น้องป่ะนี่
พี่น้องเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขาแล้ว มันสิลืมมันสิลืม
เออ
เฮ็ดไว้ก่อน อย่างนั้น
มาโดนแล้ว
ติดตั้งไว้ใส่บัดนี้กล้อง
ฮะ
ก็ได้มาโดนแล้ว
นะติดตั้งไว้ใส่บัดนี้
ได้ล่ะ
ตั้งไว้โฮมหาน้ำพี่
เอามาห่มสิ
คือบ่ว่าขากล้องอยู่ประตูน่ะมันจะมีขาสามขา
โอ้ยจักแล้ว
เอาก็ยังนั่งขับรถอยู่
นั่งขับรถอยู่แล้วก็บ่ได้เบิ่งแล้วว่าสิ นั่นเนาะ
ก็ว่าจะมากินข้าวเนาะ
เออ
เดินไปกินเออว่าจะพาไปกินข้าวกับว่า จะเป่าก่อน
เกี่ยวเขาซะก่อนเกี่ยวเขาซะก่อนโดนๆเทื่อพี่น้อง เกี่ยวเขาซะก่อน
มาโดนแล้ว
ให้แม่น่ะจับให้แม่
นี่หยัง
แม่จับกล้องให้เนี่ย ไล่สดป่ะเนี่ย
บ่บ่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิปนะครับเอาเก็บบรรยากาศไปฝากพี่น้องเพิ่นให้เพิ่นเบิ่งซะก่อน
เออ
เพิ่นเฮ็ดโลด
เอาหัวจังไดเนาะ นี่แนวมัด สิเกี่ยวเขาสินี่นี่
นี่มัดโอ้ ตุนแก้วได้บ่ แก้ตัวนี้ออกลองเบิ่ง
เกี่ยวบ่ได้แล้วพ่อ โอ้ฟอนเขามีแต่ฟอนงามๆพี่น้องมือนี่พอเราเกี่ยวเขา
เดือนเบิดงานเดือนนี้ได้บ้างหลายอยู่หรอก
เอา
แล้วสิมา
มัดติดตัวนี้ก็ได้ตัวกันไปมัดวะ
สิเกี่ยวเขาพี่น้องสิเกี่ยวเขามันสิลืมบ่ได้เฮ็ดโดดหลายมันสิลืม มันสิมัดได้บ่นี่แต่เบิ่ง
มัดได้บ่
บ่ได้เอาย่าย่าเจ้ามาจับจับบาดสิเกี่ยวเขาให้พี่น้องเบิ่งว่าเดี๋ยวสิหาว่าเอาเอาสุขุมเฮ็ดบ่เป็น
ไปเอาหมวกมาให้
เออ
ฮะจับแป๊บนึง
แม่ แม่มาจับขากล้องถ่ายให้เนี่ย
ได้บ่เป็นได้บ่เป็น
เอาจับขาซื้อเต้นซื้อคนที่ซื้อแม่
จับไปซื่อๆครับแม่ เอาไปฝากพี่
มาเฮ็ด
อืมกับเข้ากล้องมาทั้งสองคันนี้เดี๋ยวนี้
น้อง เออ
เออ
เออมาเฮ็ด เพิ่นแน่น
ถือซื้อได้ไหมได้ถือท้ายมาผมนี่แหละเออ
เจ้าไว้บ่เจ้าหุ่นตัว
โอเคสิเจียวเขาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับบ่ได้เจียวโดนมันมันคือเก่าบ่
อืม
เออ
เห็นแต่ขาวๆอยู่ในกล่องอืมเห็นแต่ขาวๆในกล่อง
เฒ่าไปเอาหมวกมาแม่เฒ่า
เบิ่งบ่ล่ะในจอน่ะเบิ่งบ่ล่ะ
เอาเบิ่งอยู่อืม มามีแต่สิมาให้ให้เด้อนี่
เดี๋ยวเอาหมวกก่อน
วันนี้เขาเขามาเที่ยวอยู่ไสอยู่หนองเมฆ
อยู่อำเภอหนองเม็กนี่
อยู่อั่นตำตำบล
ตำบลหนองเม็ก
ตำบลหนองเม็กอำเภอหยังพอ
หนองแมก
อำเภอหนองหาน
อำเภอหนองหาน
อำเภอหนองหานครับหนองหานตอนนี้ที่หนองหานพี่น้อง
ใส่หมวกให้คือเนี่ย
อืม
โอ้แถวไห้แถวหน้า
<laughs>
คือเท้าหน้านี่แหม
อยู่บ้านหนองแมก
บ้านหนองเม็กอำเภอหนองหาน
อำเภอหนองหาน
ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหาน
อยู่ใกล้ๆกับบ้านเชียงแหม
เออทางเขามรดกโลกบ้านเชียงนี่ล่ะ
เย็บปวงเย็บปวง อย่าเห็นกล้องติงไปติงมาเลยมั้ยล่ะ
อืม
เอา
ได้
จังสิว่าอั่นว่าแตามาดิเด่น
เล่นเขาเล่นเขา อันที่แรกว่าสิลัดไปเสียพุ่นก็ต้องไปไปที่นี่รอเรามากเนี่ย
เออ
แต่เขามีจุดประสงค์ที่มาหาพ่อหาแมวอยู่
อืม
มาในแม่มันสิลืมกันเด้
บ้านเราคือผมปีนี้แรงครับพี่น้องแรง
อืม
นี่เป็น
นี่กับ
มันก็สิมาหาแตะกูอั่น
ว่าแม่นสิบ่ได้เกี่ยวพุ่นดิ
จับกล้องอยู่นี่กูสิได้เกี่ยวหญ้าโอ้ยเกี่ยวข้าว
เอาไหม แล้วมันอยากเบาด้วยเนี่ย
หึหึ
มันอยากเบา
โบ้ยยามดำมันบ่มีน้ำอีพอ
เดี๋ยวผมจะหมู่ผมเฮ็ดบ้านครับ
พักกันยังไม่หลายเรื่อง
วานนั่นบ่เป็นทาวเห็นบ่ทั้งใต้วานเอา
ครับผม พักกันยังไม่หลายเลย
ทั้ง
อย่างเงี้ยเก็บไปแจก
เออ บ่เก็บเอา
อันนี้คนอยาก เป็นน้องใหม่
หน่อไม้นำบักตึงมีบ่บุญ
หน่อไม้แซ่บ ใส่หน่อไม้แซ่บคือหยัง
มื้อคืนก็แกงใส่หน่อไม้
ว่า
แซ่บอยู่
ร่างก็เจอ
อืม
นี่กับเบาคนอยู่จังน้อยเนาะ
อืมมันอยากเบา ของมันนักบ่
ตอนนี้น้ำหนักไปไหน
แรกสดเขาก็อยู่บ้านเขาเป็นบ้านเนาะ มาหันก็อยู่ต้องรถไปที่ไปเกี่ยวเก่าเรื่อง
โอ้ย
<laughs> มีบุญเนาะ
หาเหมาเขา
คือบ่ไล่สดซั่น
ผมไล่มาละสองชั่วโมงแล้วไหม
นี่
เออ
สองหรือสามผม
เออ
ตั้งแต่ออกจากกันยโสเปิด
มาแต่ยโสพุ่นน่ะ
กันเรื่องงบห้าเผื่อ
ผมมาแต่ยโส
เออ มาแต่เลิงนกทา น้ำกัดตีนมันเลยบ่ได้ลกหญ้าเข้า
ลงกันแล้วที่บ้าน
อืม เออคือเกี่ยวข้าวเก่งแท้วะ
เอาละเอาจะอู้
<laughs> เออจ้ะ
แต่ดีเนี่ยได้หมอลำมาเกี่ยวเขาคอยปีนี้
มึงบ่โทรมาบอกพ้องไปใส่กุ้งไว้ ฉันสิมา บ่ได้กินแล้ว
โอ้ยบ่ได้ โอ้กันบ้านบอกกับปากผมแล้วก็บอกผมมันมานี่กันที่เขาบอกผมทางเนี้ย
อืม อืมอืม
เสื้อไผ่เบิดทั้งทั้งคุณนับกันเลย
เออ
ผมว่าสิลัดไปทางพุ่น
ออกไปโน่นสะอาดออกไปพุ่นที่
อืม
ไปนี้ใกล้กว่าพะนะ
เออ
มันบ่แม่นดอก
<laughs> มันว่าอยู่ตัวเรามาว่าซั่นว่า อืม
เออสองฟอนสามฟอนแล้วพี่น้องนะครับสามฟอนสามฟอนแล้ว
เออ เออ
ขอบคุณสวัสดีครับอ่ะ
จ้า
บันนี้ตั้งใจเกี่ยวซอยแม่แล้วสักก่อนบัดนี้ ขอบคุณผู้ที่ติดตาม เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับคลิปนี้ไว้สมิสกอน โชคดีไม่ใช่ร่ำรวยสุขุสุคนสวัสดีครับ